สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยครับ สวัสดีชาว YouTube นะครับ อยู่กับออสโรเล็กซิ่งนะครับ วันนี้ มารีวิวนะครับของฝากจากทางกรุงเทพนะครับ ออนนุชนะครับ มาจากพี่ หนุ่มน้อยบ้านนานะครับ เป็นช่างเอนะครับ อยู่ออนนุชนะครับ ของได้มาถึงแล้วนะครับ พี่น้อยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ แต่ผมยังไม่ได้แกะดูนะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับผม เป็นขาจับโทรศัพท์นะครับ ขาจับกระจกนะครับ ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่งรับมาจากมือครูเอเมื่อกี้เนี่ยครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะพามาดู ภาพใหม่นะครับของออสโรเล็กซิ่งนะครับว่า จะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ นี่ฮะ ส่งถึงจานออนนะครับ สมชายจาระครับนะเป็นชื่อของผมเองนะครับ แต่ที่อยู่ก็เป็นบ้านของเสียตินนะครับนี่39 หมู่ 6นะครับอำเภอบ้านกรวดนะครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่น้อยขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆและวิดีโอดีๆนะฮะ ให้พี่น้อยได้ดูนะฮะคลายเครียดมีความสุขเฮฮากัน นะครับ ขอบคุณมากพี่น้อยขอบคุณมากเลยครับ รีวิวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ สวัสดีครับนี่ฮะได้แล้วครับ
មួយเนี่ย មួយเนี่ยนะครับ
มี โอ้
หัวชาร์จ
หัวชาร์จนะฮะ3 รูครับ หัวชาร์จ3 รูนะฮะ120 วัตต์
เฮ้ยยุบนี่ใจฉันนะ
ไม่ได้ครับ
เสียได้เป็นมุยปริยานัน
ฮะพัดลมมวยเนาะ
เอาเวท
แล้วก็
ฮะยังไม่
เสียบช่อง
นั่นสิ
ชาร์จได้อีก2 ช่องครับ เสียบสายได้เลยไม่ต้องเสียบเครื่องนะฮะ
มึงเหรอ
ดู นะครับเป็นหัวเดียว ตัวนี้ไม่มีไฟกระพริบบอก มีแค่ ตรงนี้นะครับนี่ มีไฟตรงนี้ แฟลชกี่แรงแล้ววะ
แฟตไม่แรงหรอก มันเป็นกับเคส
นะครับ โอ้เมืองนี่โฟกัสแล้ว ก็ ขาจับโทรศัพท์นะฮะ ไอ้ท่าอันเดียวกันแน่นอนเลย
ก็มวยเนี่ยนครมา
อากาวนะ
นะฮะอันเดียวกันที่ผมใช้อยู่กับของอาฮีนะครับนี่ ที่ผมใช้อยู่ที่โทรศัพท์ตก3 รอบนะฮะคอยดูว่าของพี่หนุ่มน้อยส่งมาให้นี่จะเหนียวไหมนะครับเดี๋ยวจะลองใช้ดู
เหนียวเลยถ้าแกะรอบเดียว
พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับ ของมาถึงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อยขอบคุณมากครับนะฮะ ชอบทุกอย่างครับ มีคู่มือด้วย อันนี้คู่มือของอะไร อะไรนี่ อ๋อ คู่มือของสายชาร์จครับ ภาษาอังกฤษล้วนๆครับ
อ่านสปีชปูชสปีชปูช
1,000 วัตต์ใช่ไหมอ๋อสองอันนี้ได้ 1,000 โอ้ไม่ใช่ 1,000 แอมป์ นะครับ 12 ถึง 24 DC นะครับ 12 โวลต์ก็ได้ 24 โวลต์ก็ได้ 5V 5 โวลต์ 1,000 แอมป์ USB 120 วัตต์ ขอบคุณมากเลยครับ ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองใช้ดูนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ พรุ่งนี้เจอกันกับออสโรเล็กซิ่งนะครับผม ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับพี่น้อย ขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ให้ทำมาค้าขายดียิ่งขึ้นขึ้นไปนะครับ อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อยู่กับจานอตไปนานๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ